สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ได้อบหัวหมูจ้าพี่น้องจ้า หู อันนี้สิเป็นปากแหว่งมัน นี่หน้ากากมันนะพี่น้อง หั่นเป็นท่อนเป็นท่อน อันนี้เฮ็ดไว้บ่ได้หั่นดอกจ้าพี่น้องจ้า ย้านกินบ่หมด บ่แม่นหยังดอกจ้า มาจ้า แซ่บๆ นำกันพี่น้องจ้า ได้กองข้าวมาพร้อมค่ะ บ่มีข้าวบ่แม่นแม่เพ็ญแม่เจี๊ยบแล้วจ้าพี่น้องจ้า แต่เฮียนี่มักข้าว
มากินข้าวแม่นบ่แม่
สิอ้วนสิจ่อยก็แล้วแต่
ป๊าด
บุญแต่กรรมจ้าพี่น้อง
จิ้มซีฟู้ดเขียวพี่น้อง
จิ้มซีฟู้ดเขียวติ โอ้
แม่สิกินตอนใด
กินได้หมดทุกตอน แต่ก็เลียคือเก่า <laughs> ว้าว ฉ่ำๆ แล้ว เป็นไง ฉันทาแป้งแค่ได้ไหม น้ำพริกนี่มันเป็นน้ำพริกบักพริกดิบจ้ะ พริกเขียว แซ่บ
หนังข้างนอกสิออกกรอบๆ เหนียวๆ
หาดังมันก่อน เห็นบ่ดัง
อันนี้หู
พี่น้องจ๋า ดัง ดัง ดัง
อันนี้ดัง อันนี้หู กระดูกหูกรอบจ้ะ
ขออนุญาตชดให้ได้ไหม แซ่บเยอะ
ดูดใส่เขาอีกแล้วแม่เพ็ญจ้ะ มื้อนี้กินฟรีสไตล์บ่มีผักเลยพี่น้อง นี่โอ้โห โอ้ ส่วนกลาง
ไปส่องในตู้แล้วมันบ่มีผักจ้ะ ครับ เหลืองครับ นั่นไง
จ้ะ เรื่องงามพี่น้อง อบเอาจ้ะ
ขอบคุณจ้าก่อน
ขอบคุณจ้ะเย็น
บ่ได้แต่แม่เจี๊ยบต้องคู่แล้ว
ย่านบ่ ย่านบ่จ้ะ แซ่บคักน้องจ้ะ หมูนี่มีกระดูกอ่อนนะจ๊ะ ยำกรุบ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 กับกรุบกับ คือจังซั่น
โอ๊ย มันอยาก มันกินบ่ทันเจ
โอ้ย ตาย หลุดมือแล้วพี่น้อง
แม่สดลงโนฟินฟิน
กับหมู กับหมูแล้วก็สด น้ำจิ้มมันแซ่บนะจ๊ะ จ้ะ
ตืดไปตืดมาแล้ว
ตั้งไปตั้งมาย่านอยู่
ไปเบิ่งเด้อพี่น้อง
ย่านบ่ได้กินอยู่จ้ะน้ำจิ้ม
เปลี่ยนบรรยากาศ อาหาร เปลี่ยนทุกอย่าง โลนผัก ก็ดีที่เราทำ
เปลี่ยน อุ้ย เอาได้ คนๆ หูนี่จ้า จ้า หูหยังจ้า
หูหมู <laughs> มาจ้าพี่น้องจ้าแซ่บๆนำกัน
จั่งใด จกลงไป ดูสิครับ เป็นยังไงอาการ
ก็แซ่บตั๊วเนาะ นี่เด้ กินไหมเนี่ย เราจะกินหูหมู ไม่เคี้ยวยังติดใจเลย
จ้ะ
ขอน้ำเนี่ย น้ำน้ำ
มันก็ซอยซ้ำนี่ก็สิกินมันหมดเลยพี่น้อง
กินข้าวเนาะ อันนี้ว่ากินข้าวเนาะจ้ะ น้องมาถือไปจ้ะ
มามา ปิดจ้ะ พอแล้ว
พี่น้องจ้า อ้ายหลาย
กินบ่หมด
บ่หมดดอกจ้าพี่น้อง
ไหน
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า เข้ามารับชม แน่ ลิ้นพันกันให้แม่เว้าจ้า
ส่ำนี้แหละจ้ะพี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้ะที่เข้ามารับชมช่องของแม่เพ็ญ Channel เลยจ้าพี่น้องจ้า
ขอบคุณหลายๆ พี่น้องต่างประเทศ พี่น้องพ่อแม่พี่น้องไทยเฮาเนาะจ้า
จ้ะ
เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ของแม่เพ็ญ Channel อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจ้าพี่น้องจ้า กดกระดิ่งไว้เลยจ้า ถ้าคลิปใหม่ลงปุ๊บก็พี่น้องก็สิได้
เบิ่งนะจ๊ะ เบิ่ง ได้เห็นเลยนะจ๊ะ
จ้า คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แล้วจ้าพี่น้องจ้า คลิปหน้าพบกันใหม่จ้า ขอขอบคุณค่ะ แม่เพ็ญเก็บไปแล้วจ้าพี่น้องจ้า